สวัสดีนะคะ มาพบกับ Random แรนใจนะคะ ทุกครั้งเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดข้อความนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณที่จะอ่านเป็นข้อความนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะลี่ขอสับไพ่เลยนะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราสับกัน ให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะคะลี่จะเปิดมาทั้งหมดก่อนแล้วลี่จะอ่านทั้งหมดทีเดียวนะคะ เพื่อ จะได้รู้ถึงข้อความของเขาทั้งหมดที่เขาอยากสื่อนะ ว่าเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไร รีก็จะสวมจิตวิญญาณนะคะเป็นเขาคนนั้นนะ ที่จะมาพูดกับคุณ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ไม่ตรงเรารู้สึกว่าพลังงานไม่ได้เลย ก็ไม่ต้องรับไปนะคะ มาฟังเป็นเรื่องเล่านะคะคำว่าเขาบอกว่าก็พอ นะคะ แต่ว่าไม่ต้องแบบซีเรียสจริงจังมากมายนะคะใต้สำรับนี่คือเป็นกลยุทธ์นั่นเอง ขออ่านก่อนนะคะว่า เขาต้องการจะบอกอะไร อันนี้ลี่จะยังไม่เปิดนะคะ เธอ เราเนี่ย มีหลายอย่างมากเลยที่เราอยากจะทำในชีวิต หลักๆในชีวิตเราเนี่ย เน้นเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความมั่นคงในชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพียบพร้อมเหมือนใครใครเขา แต่เราเนี่ยอยากที่จะมี อยากที่จะเป็น แต่ในวันนี้เรายังทำทุกอย่างที่เราตั้งใจไว้ไม่สำเร็จเลย ฝันที่เราฝันไว้ มันยังไม่ได้เริ่มทำเลย แต่เราอยากจะทำมันนะ เราไม่มั่นใจเลย ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันมั่นคง มันจะสำเร็จหรือเปล่า เราตั้งใจจริงๆนะที่อยากจะทำมัน ไม่รู้ว่าเธอ จะน้อยใจ กับสิ่งที่ เราคิด ในเรื่องของชีวิตของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ขอขยายอีกนิดนึงค่ะ พอลี่มองว่าคนคนนี้เนี่ย เขา มีความใฝ่ฝันที่ชัดเจนนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างทะเยอทะยานพอสมควร ในความฝันของตัวเองในเรื่องของการงานอาชีพในเรื่องของการเงิน ส่วนตัวคุณนั้นก็อาจจะน้อยใจค่ะ เพราะว่า ลำดับหรือ ความสำคัญที่เขาให้อะ สำหรับ คุณแล้วอะมันไม่ได้ ไปในจุดที่คุณอยากจะให้เขาเป็น นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความกันค่ะว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ เราส่องโซเชียลเธอทุกวัน เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลี่มาอ่านแบบนี้นั่นแปลว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับตัวเขาเองนั่นแหละค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ยังให้ความสำคัญกับคุณอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะไม่มากเท่ากับสิ่งที่ลี่อ่านไปข้างต้นนะคะ โอเค พลังงานเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าใช่ถ้ารู้สึกว่าตรงก็มาเม้นบอกกันได้นะคะ ฝากคอมเมนต์หรือมาพูดคุยกับแม่หมอในใต้คลิปเยอะๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ